เสียงหล่อนดิ หัวฟักทอง แอบมองหน้าเราอยู่ทำไม มองนิ่งเลย ไปนะไปเลยเหรอ
อะไรส่องไป
เริ่ม
ส่องไฟฉายมา
เออเริ่มแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ส่อง ไปไหนกัน ไปไหนกัน ไปไปไปไหน
เนี่ยก็ส่องไฟฉายที่มองไม่เห็นนะ
แล้วเธอไม่ส่องอ่ะ
ส่องแล้วเนี่ย
เออ ต้องเปลี่ยนเป็นเอ็กเธอเป็นพี่คิงรอด้วย เสียงก็หลอนดีว่ะ เสียงหลอนดีนะคะทุกคน มันจะมีผีอะไร ทำอะไรอ่ะ
เก็บของ
อ๋อ ไม่เห็นมีอะไรเก็บเลย
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้วไง
อ๋อ เพื่อนมาดิ เพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนกำลังตามมา เหมือนโรงพยาบาลเหรอ
อะไรเข้าเข้าไปดิเข้าข้างซ้าย
หรือสำนักงาน มีอะไร
เออเข้าไปดิ
อ๋อ เออ โรงพยาบาลจริงๆ นี่เก็บ อ๋อ อ่าน อันนี้อ่าน
อันนี้คือ password code code เราได้โค้ดมาแล้ว
เลข อ๋อ แบบแบบ ภาพมันแปลกตา เฮ้ย อยู่ไหนอะเธออยู่ไหน
มาเนี่ย
<laughs> จะไปไหน
<laughs> เนี่ยเนี่ยไปห้องขวาเนี่ยเข้าเนี่ย
จะไปไหน เพื่อนมา เพื่อนมา
เข้าห้องนี้ไป เข้าไปเข้าไป เก็บพวกเอกสารน่ะ มีไหม
ไม่มีอ่ะแบบ
ทำ
เสียงอะไร
คนโดนคนโดนหลอกคนโดนหลอกไป
เพื่อนโดนหลอกเหรอ
ใช่ครับอ่ะ ไปใส่โค้ด
ภาพมันแปลกๆ <laughs> ผีจะมาแอบมาข้างหลังไหมเนี่ย โอ้ย เสียงก็เงียบๆ เพื่อนก็ได้ยินเสียงเราหมดสิ
ไม่เราอยู่ channel แค่เราสองคน
อ๋อ โอเค โอเค
ขอโค้ดเนี่ย สามห้าสามสอง
โค้ดอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยพิมพ์ในประตูเนี่ย
อ๋อ
กด
สาม
อาห้าอ่าโอเคโอเคไปละ
ห้า อ่ะ
เข้าไป
เลือดเหรอ เฮีย ตกใจ
<laughs>
<laughs> ไปไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะ
เข้าเลยไปต่อเลยไปต่อ เข้าประตูขวาประตูขวาประตูขวาเข้าไป
<laughs>
เข้าไป เออ
มีอะไรเก็บ
มีอะไรเก็บแล้วเก็บเลยเออนั่นแหละ
สมุดเหรอ
เออเก็บไป
เก็บละ
โอเคไป
เออไม่ได้ตกใจ
เข้าไปเข้าไป เข้าไปดิไป
ย่องมาเหรอ
ใช่ใช่ มีอะไรให้เก็บไหม
ยิงยิงได้เหรอ เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะมันออกยังไงอะ ไม่มีอะไรหรอก
เออ มีอะไร มีอะไรเก็บไม่มีเนาะ
ฮะ
ออกไป
ออกไง
เปิดตัวข้างขวา ได้ไหม
เปิดไม่ได้
อะไรไปทางซ้าย
เปิดไม่เป็น
เออ
เพื่อนนำร่องไปแล้ว เปิดปะเนี่ย
เปิดดิเราไปเปิดดิ ได้ไหม
เปิดไม่เป็นอะเปิดไม่ได้
ไปไปไม่ได้ครับป่ะได้ลงล่างมีทางลงอยู่ ไปไปลองเปิดดิเปิดได้ไหม
เปิดได้ โวยเอ้ย
ลงล่างลงล่าง
ไฟไฟดับเหรอไฟดับเหรอ
มามาไปไปต่อจ้ะ
แล้วมันเป็นอะไรล่ะ
เขาปิดไปกี้ปิดไฟเฉยเอาไปต่อไปต่อ
ควันอะไรอ่ะแล้วเพื่อนล่ะ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไปไหนหมด
โยโย่ไปไปไปเตอร์ไปเตอร์
อะไรรหัสอะไร
อ่าสองสองสี่หนึ่ง
สาม รู้ได้ไงรหัส
ก็มันมีข้างซ้ายเนี่ยมันเห็นเนี่ยเออ
อ้าวเหรอไม่เห็น
ดูดิ
<laughs> อ๋อหนูลืมเปิดไฟฉายก็ว่าเถอะ
อย่าเลย ไปเลย
เพื่อนให้เป็น
เข้าไปเข้าไปดิ
เก็บสมุด อ่าห้องทดลองเหรอ แลบลู
เปิดไงเปิดแลบ
อ๋อ
เปิดห้อง ห้องแลบ ไป
ไปไหนอะ
เข้าไปเนี่ยเอาเนี่ย
ไม่มีใครนำมาเลยเพื่อนล่ะ
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าลิฟต์เหรอ
ไม่ใช่ใช่ไปข้างหน้านู่นข้างหน้า
เอาเพื่อนเข้าอ่ะ
ไปไปข้างหน้าให้ไปแลบรูม
เสียงมันมาละ เสียงมันมาละ
หาของหาของ เนี่ยมีของล่างเออเก็บ เก็บยัง
เก็บแล้วนี่สมุดอ่ะ
นี่ไปทางบนทางบน
แป๊บนึงแป๊บนึงบนไหนวะ
เนี่ยบนบนหัวเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
ไป
ต้องย่องเหรออ๋อ
ไปเลยไปต่อไปต่อ
อ้าวเหลือสามคนแล้วเหรอเพื่อนไปไหนคนนึง
ใช่ ฟักทองออกแล้ว อะไร โอ้ยแกซี่มันสว่างดีนะคิดถูกเอาแกซี่มาเหมือน
อืม ไปไงเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละซ้ายเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่ไปเลย
น่ากลัวสนิมเยอะ ทางตันหรือเปล่าเนี่ย
เออแกซี่ดีนะสว่างดี
ทางตันมะเนี่ยลงมะเนี่ย
ลงลง
เสียงอะไรอ่ะไม่มีอะไรหรอก ย่องทำไมอันนี้เปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้
เอาไปหาหาหาโค้ดกัน นี่เข้าไป
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ผีหลอกแล้วเตียงเลื่อนมาเองได้ผีอยู่ไหน เดี๋ยวน้ำมนต์สาดใส่ อะไรอ่ะ ผีไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย
น่ากลัว น่ากลัว ไอ้น่า
ยินเสียงดังเลยข้างห้องตกใจ
นี่มาเปิดมาเปิดนี่มาเปิดนี่
ไปไหน
นี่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 
<coughs>
นี่นะเปิด กดแซบกดแซบ
อ๋อ
อ่าใช้งานได้ละ
โอเค กลับไปทางเดิมเหรอ
ใช่ครับ
เราไม่เหมาะกับอะไรแบบนี้ โอ้เสียงประตูเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะ มันมีควันอะไรอยู่ด้วยไหมนี่มีผีด้วยมีผู้หญิงอยู่ข้างในเพื่อน
เออเข้าไปดิ
ไม่เข้าเดี๋ยวโดนหลอกอีก
เข้าไปไม่มีอะไร
ไม่มีปืนเลยอ่ะ
เข้าไปดิเออเข้าไปหาของหาของเนี่ยเอกสารไปเก็บไปเก็บ อะไรไปเก็บอะไรการ์ดวะเก็บอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันก็หั่นมากัดหรอก
เออเก็บแล้วก็เก็บได้นะ เก็บแล้วก็ไป
เก็บยา
ไปแล้วอันเออเก็บเดียวไปแล้ว เก็บแล้วถอย ไปไปไป ไปเปิดไปเปิด
เปิดตรงไหนอีก
เปิดฝั่งซ้ายมั้ง ฝั่งซ้ายไม่ไปนะใช่ครับ
เนี่ยเหรอ เพื่อนมาเร็ว เปิดไม่ได้
ข้างหน้าปะข้างหน้าเข้าข้างหน้าก่อน เนี่ยไปข้างหน้าก่อนไปใช้หา
อันนี้เหรอ ไม่ใช่
ฮะดูดูดีดูดี มีตรงไหนไหม ไอ้เพื่อน
อ๋อตรงเพื่อนเหรอ
อ่าใช่ใช่ กดป้ากดสวิตช์ก่อนดิกดกดเปิดกัน กดได้ไหม
กดไงอ่ะ
อ๋อไม่มีเหรอ นั่นก็ต้องไปที่เดิมก่อนไม่ใช่อันนี้ มันต้องไปกดอันนั้นก่อนใส่การ์ดก่อน
ไม่หรอเปล่า เอาไว้ฟาดหัวผี ตรงไหนต่อ
นี่ไงข้างบนข้างบนขึ้นข้างบน
อ๋อ ที่เราลงกันมาเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปต่อตรงไหนอะ นั่นแหละ
ว้า ตกอ่ะ
ขึ้นมาดิ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงขึ้นมายังยังแป๊บนึง <laughs> มาแล้วเพื่อนไป
เอ้ยตัวดีๆว่ะส่องสว่างดิ
เหรอ
เออตัว
แต่ทุกคนมืดกันหมดมาก
ใช่แต่นี้สว่างไง ตัวสว่างว่ะ
โอ้โห เสียงผีเหมือนเสียงท้องร้องเลย ไป ต้องตามมันไปปะเนี่ย หายไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดิไปขวาดิ
ไป ไป ขวา
เออเราไปขวา ขวาหรือซ้ายไม่รู้ว่าลองไปขวากัน
ไม่มีคนดูเลยอ่ะ เออ เอาว่ะ อันนี้ที่เราเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใช่นั้นไปทางนู้นทางนู้นเพจนั้นตรงไป
ให้เพื่อนขึ้นมา เออ มา
ตรงไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็ต้องกลับแหละเพราะเราได้นั้นปะเอาไปต่อ
ก็เดินไม่ได้อะ
อันนั้นก็กลับแต่ทางนั้นแหละถูกแล้วทางนั้นถูกแล้ว นำเป็นนำเลย ตัวเธอสว่างดิ
ให้มืดๆให้หลอน
<laughs>
ๆลงไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไปไหนต่อ
นี่ไงเปิดเนี่ย เข้าลิฟต์ไงเข้าลิฟต์ ฝั่งซ้ายเออเดินไปจะมีซิป
ไป อ๋อที่เพื่อนจะขึ้นน่ะเหรอ
นี่ไง ใช่ครับ เอาดิเอาดิ
กดแล้วนี่
โอเค
การ์ดหนูหายไปแล้ว
<laughs>
<laughs> อ้าวเพื่อนทำอะไร
ไปดิไปต่อไปต่อมาแล้ว
ปิดไฟแล้วน่ากลัวนะเราอะอ๋อเหรอโอเคอะไรเนี่ย เศษไม้
เปิดได้ไหมข้างซ้าย
เปิดไม่ได้
ตรงไปเลย
อะไรน่ะสเลดเหรอ ไม่ ทำเป็นไหลมาเองวิ่งมาชนใช่ไหม
ข้างขวาแล้วข้างขวาข้างขวามานึงข้างขวาเปิดได้ไหม
แล้วทำไมไม่เปิดเองล่ะแสบคอไปหมดแล้วนะ
<laughs> เข้าไปเข้าไป
ไม่มีอะไร มีแค่สมุดโอเคเก็บมาแล้ว
อ่ะ
ได้ เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะเพื่อนอะไม่ได้หรอ
ได้ได้ได้อันนี้แชร์กัน ข้างขวาข้างขวาเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
โอเค ข้างซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
ไปไหนเนี่ย ซ้ายไหน
นี่ไงตรงนี้ไงประตูอะ
ไม่ได้
โอเคไปต่อ
ข้างหน้าในข้างหน้าข้างขวา
ข้างขวา
เปิดไม่ได้
โอเค
มีกระโหลกด้วยเหรอ
ได้ก็ลงไหนวะ
ประตูหน้านั่นแหละเอ้าเอ้าไปแล้ว อย่างไรนี่มันหลอนกว่านี้อันนี้มัน
เออได้ คนจริง หลังกันดี
เอ๊ะไปเดินผ่านเห็นแหละ ต้อง เดินถูกทางแล้วเนี่ยอ๋ออ๋อกลับไปหาเพื่อนเหรอ เพื่อนก็วิ่งมาตาแดงน่ากลัวเลยเชีย
มีประตูเปิดไหมล่ะ ลองลองเปิดประตูเรื่อยๆดิมันนึงเดี๋ยวผมรีบไปเร็วจัง
ก็เพื่อน
เปิดได้ไหมมีประตูเปิดได้ไหม
อันนี้มันเข้าไปได้ไง
อ่าเปิดดิ
เปิดไปแล้วไง
อ๋อเออแล้วโอเค
นี่ไงมีท่อไป อ้าวต้องถีบปะเนี่ย
ลงล่างเลย
อ๋อตันอะตรงเนี้ยตันอะ
นี่นี่อีกทางนึงไง
น่าจะเล่นจากตอนตีสามตีสี่นะทุกคน
<laughs>
ใช่ เออ ติดเหรออ๋ออุ้ยมีคนเดินผ่านโอ้โห บ้านท้ายสวยงาม อะไรเนี่ย เขาหายไปแล้ว
ไปเดี๋ยว
อุ้ยถ่านไฟฉายจะหมดหรือไงไม่สว่างเลย เฮียมือเฮีย
ไว้ข้างขวาขวาขวา
ขวาไหน
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ มันไม่เปิด
ได้ไงเดี๋ยว
โอ้โห ตอนนี้มกินแล้วมั้ง แบบ
ข้างซ้าย
ไปไหนดีอะ อันนี้เหรออ๋อเสียบการ์ดไม่มีการ์ดแล้วหนูไม่มีการ์ดแล้ว
ไปซ้ายเนี่ย เนี่ย
เพื่อนนี้อารมณ์ดี มีกุญแจด้วย อารมณ์ไหนเพื่อน เขากำลังหลอนกันอยู่ เพื่อนต้องสร้างบรรยากาศให้หลอนด้วย เปิดไม่ได้ ไป
ตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้า
เปิดไม่ได้
อ่าตรงไปอีก เพื่อมีของ
มันมี
เนี่ยประตูเปิดเลย มีปะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไปไปเปิดประตูแหละ ได้แล้วได้คีย์
เปิดไม่ได้นี่
มีมีไอ้ทางนั้นไงตรงกลางเนี่ย
เฮ้ยกุญแจหนูหายไปไหนวะ หนูเก็บมาละอันหนึ่ง
เออไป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 เปิดเปิดนะไปเปิดนะ
อันไหนอันไหนนี่เหรอ
อย่าเข้าไปเนี่ย เนี่ยเออ
ไม่มีกุญแจ
แท็ก
เธอมี
ไม่ใช่มันคนละอันกันไม่เก็บไปไปเก็บเกมไป
ก็ เก็บตรงไหนอ่ะ
ไปที่เดิมเมื่อกี้ที่เก็บตรงไหน
เนี่ยเมื่อกี้เก็บมาจากตรงเนี้ย เนี่ยมันหายไปแล้วกุญแจอ่ะ
อ้าว
แล้วเพื่อนมาร์คให้ไปไหนอ่ะ วนอยู่เนี่ยแหละ เฮ้ย ยากจัง ตาเดียวพอ เอ้ย อันนี้เปิดได้
มีอะไรไหมนี่เนี่ยมีมี
ทำไมไม่เก็บล่ะ
ก็ก็ให้ให้เธอผ่านไง
อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บได้
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค อ่ะ เพื่อนเก็บไป
ไป ตัวไกลซี่ดีนะสว่างดิ
แสบคอมากเลยทุกคนเกี้ย
<laughs>
ไม่ได้ตั้งตัวว่ามันจะโผล่มา แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยหรอกนะ เนี่ย มันมาแต่เสียง เข้าลิฟต์กันค่ะ ลิฟต์จะค้างนะ ปิดไฟกัน แปะเป๊ะเฮ้ เฮ้ เฮ้ อะไรอะ
ไป
ไปค่ะ มีผู้หญิงอยู่ข้างหน้า ไม่มีอะไรหรอกมา มาต่อยกันไหม
<laughs>
หาเรื่องเขาด้วย แน่จริงเดินมาให้เห็นจะสิ ปาดน้ำตาอยู่นั่นแหละ เสียงอะไรอะ มีอะไรให้เก็บอะ มีอะไรให้กดอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอะไรให้กดอ่ะ
ดาวดาว
เอ้าเพื่อนเพื่อนดาวได้ไง
เพื่อนโดนนะเพื่อนโดน
เพื่อนโดนผีหลอกไงเอ้าเธอเธอเป็นไรพี่คิง <laughs> ผีมาแล้ว
เอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า เขาโดนวะเอ้า
เอ้า เอองงเป็นไงผีไม่กล้าทำอะไรเราเราเป็นผู้หญิงแกร่ง
<laughs>
อืม เป็นไงแล้วไปอยู่ยังไงให้มันฆ่าถามจริง
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเป็นผู้รอดชีวิตผีผีกลัวเรา แน่จริงโผล่มาดีต่อยแม่ง โหดร้ายโหดร้ายกับผีบ้านเรา วิ่งกลับเหรอ
ตามมา
ไม่น่ากลัวหรอก acting เหมือนกันแหละ <coughs> อะไรอ่ะ
โอโอเคครับ จบแล้วจบแล้วโอเคโอเคครับ
อ๋อจบแล้วเหรอ
โอเคครับ
เราเป็นผู้รอดชีวิตเพื่อนไม่รอดชีวิตค่ะทุกคน